ผมเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นพิธีกรได้เลยไม่มีใครสนับสนุนเลยครับแม้แต่ภรรยาแม้แต่คุณพ่อคุณแม่เพราะรู้สึกว่ามันไกลตัวเหลือเกินจนถึงวันนี้ครับผมเป็นพิธีกรมาเจ็ดปีเองนะครับแต่มันแลกมาด้วยทุกอย่างในชีวิตของผมเลยวันที่คุณประสบความสําเร็จอะไรบางอย่างที่คุณคิดว่ามันดีแล้วมันคือกับดักของอะไรบางอย่างที่มันดีกว่าเดิมหลังจากเป็นพระเอกครับ วันนึ่งครับสังขารมันมีวันโรยรามันไม่ได้เหมือนต่างชาติเนาะที่ยิ่งแก่ยิ่งเก่ายิ่งเก่งยิ่งแพงยิ่งได้รับการยอมรับสำหรับในบ้านเรายิ่งแก่ยิ่งเก่ายิ่งถูกยิ่งงานน้อยสักพักจะเป็นตัวรองเป็นตัวสองเป็นตัวสามเป็นพ่อพระเอกและเป็นเพื่อนพ่อพระเอกอีกทีหนึ่งไปเรื่อยๆวันดูตลกเนาะเจ็บนะเว้ เอาจริงๆสิ่งที่ทําให้ผมรู้สึกว่าชุกคิดได้คือหมูปิ้งสองไม้กับข้าวเหนียวที่แม่เอามาแขวนอยู่หน้าบ้านสิ่งนี้มันเกิดขึ้นคืองี้ครับพ่อแม่มาหาผมที่บ้านแล้วบอกเอ้วันพรุ่งนี้กินข้าวกันไหมละ่ะเออวะเฮ้ยทาไมเราตอบไม่ได้วะเพราะวันรุ่งขึ้นผมต้องถ่ายละครป้ามาก็บอกไม่เป็นไรอยากกินอะไรอยากกินหมูปิ้งโง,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 ง่ๆอ่ะภาษาพ่อแม่คุยกันนึกออกปาโหจริงๆอยากกินหมูปิ้งโง,ง,ง,ง่ๆแต่ว่าผมต้องออกจากบ้านแต่หกโมงเช้า ก็ผ่านไปครับไม่ได้คิดอะไรวันรุ่งขึ้นครับผมออกจากบ้านหกโมงเชา้าเปิดประตูออกมามีถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งวงเล็บโง่โงแขวนอยู่ที่ลูกบิดหน้าบ้านผมน้ำตาผมไหลเลยเพราะผมทำงานโดยใช้เวลางผมแลกทุกสิ่งทุกอย่างกับการประสบความสำเร็จในชีวิตและผมทิ้งทุกคนไว้ที่จุดเริ่มต้นหมดเลยและผมเข้าเส้นชัยคนเดียว นั่นคือจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้เกิดพิธีกรที่ชื่อว่ากันกันดาถาวรเพราะผมรู้สึกว่ามันต้องไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังสิวะผมจึงชอบวิสัยทัศน์ของ Big กบอสเรามากครับเขาไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังจริงจากวันนั้นครับผมใช้เวลาประมาณ3าถึง4เดือนในการพินิจพิเคราะห์กับตัวเองจากวันนั้นครับผมกล้าพูดเลยว่าผมดูเทปแฟนพันแท้ เป็นพันสัญญามหาชนทุกเทปสี่ทุ่มสแควร์ทันกันไหมสี่ทุ่มสแควร์เชียร์รุ่นเดียวกันมันใช้ความพยายามเหลือเกินครับกว่าจะมีวันนี้แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้เก่งที่สุดแต่วันนี้ผมเป็นคนที่ผมมีความสุขที่สุดคนหนึ่งที่ผมพาครอบครัวผมทุกคนมาอยู่ที่เส้นชัยพร้อมผมไม่ได้ทิ้งเขาไว้ที่จุดเริ่มต้น